สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้มาพบกับไก่ที่ช่องไก่พาเลาะ มื้อนี้ไก่สิพาเพื่อนๆ มาเฮ็ดชาน้ำผึ้งมะนาวนะจ้า แก้วขนาด 22 ออนซ์ ส่วนผสมในการเฮ็ดชาน้ำผึ้งมะนาวนะจ้า ก็จะมีมะนาวที่ล้างให้สะอาดแล้วเด้อจ้า แล้วก็น้ำผึ้งบีบใส่ขวดไว้ แช่ใส่ในถังน้ำแข็งหรือว่าตู้เย็นนะจ้า ผงชาเย็น น้ำเชื่อม แล้วก็อันนี้น้ำมะนาวที่ไก่บีบไว้นะจ้า เตรียมแก้วชงแล้วก็ช้อนสำหรับชงนะจ้า สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ไก่ใช้ผงชาเย็นแบบผงนะจ้า สูตรนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความรวดเร็วในการชงน้ำต่างๆ นะจ้า ไก่ก็สิใส่ผงชาเย็นประมาณ 4 ช้อนตวงนะจ้า แล้วก็กดน้ำร้อนใส่ประมาณ 150 ml นะจ้า แล้วก็คนผงชาเย็นให้มันละลายก่อนนะจ้า แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมประมาณ 20 ml นะจ้า คันบ่มีน้ำเชื่อมก็ใส่น้ำตาลแทนก็ได้เด้อจ้า แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งนี่ก็เป็นน้ำผึ้งจากธรรมชาติเด้อจ้า อันนี้ไก่ก็มาเคี่ยวพอให้น้ำผึ้งร้อน ร้อนแล้วก็เอามากรอกใส่ขวด เก็บใส่ในตู้เย็นหรือถังน้ำแข็งไว้ จะเก็บรักษาไว้ได้โดนนะจ้า แล้วก็ใส่น้ำผึ้งประมาณ 30 ml แล้วก็ใส่น้ำมะนาว 30 ml จ้า แล้วก็คนส่วนผสมให้มันละลายเข้ากันก่อนนะจ้า แล้วก็เตรียมแก้วขนาด 22 ออนซ์ ตักน้ำแข็งใส่เลยจ้า สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ไก่ใช้กับร้านของไก่ แล้วก็ไก่ก็เห็นว่ารสชาติโอเค ไก่ก็เลยมาแบ่งปันเพื่อนๆ เพื่อเพื่อนๆจะเอาไปประกอบอาชีพในการขายน้ำเด้อจ้า ได้น้ำแข็งพูนแก้วแล้ว ก็ตกแต่งด้วยมะนาวที่ฝานเป็นแว่นบางๆนะจ้า วางไว้ข้างหน้าปากแก้วเลยจ้า เพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็เฮ็ดให้ชาน้ำผึ้งมะนาวของเราน่ารับประทานขึ้นกว่าเก่าเด้อจ้า แล้วก็เทส่วนผสมลงใส่แก้วเลยจ้า ได้สีส้มเข้มเลยจ้า สำหรับรสชาติก็จะเป็นกลิ่นของชา แล้วก็กลิ่นหอมของบักนาวสดสดเลยจ้า แล้วกลิ่นหอมของน้ำผึ้งจ้า ไก่ก็เอาเมนูคลายร้อนมาฝากเพื่อนๆกันเด้อจ้า คันผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไก่ตามเคยเด้อจ้า ไก่ก็สิมีคลิปใหม่ๆลงมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกตามเคยจ้า สำหรับมื้อนี้ไก่ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆยอดไลค์ยอดติดตาม กับการรับชมทุกๆการรับชมนะจ้า สำหรับมื้อนี้ไก่ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า